สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบความสวยงามของกุหลาบ เพราะว่ามีรูปทรงดอกที่สวยงามเสียเหลือเกิน แล้วก็มีหลากหลายสีสันมากๆเลย อีกทั้งมีกลิ่นหอมด้วย ด้วยเหตุนี้หลายๆท่านจึงนิยมที่จะหาไปปลูกในบ้านเรือน แต่ก็ไม่ง่ายนักนะครับ ที่จะทำให้การปลูกเลี้ยงในบ้านเรือน สามารถจะผลิตดอกได้อย่างที่ชาวสวนกุหลาบเขาปลูกเลี้ยงกัน มือเย็นเชื่อว่าคงมีหลายเคล็ดลับมากๆเลยที่ จะทำให้กุหลาบออกดอก ในช่วงเวลา ยี่สิบ กว่านาทีนี้เป็นต้นไป พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ไปทำความรู้จักเคล็ดลับที่มือเย็นทำให้กุหลาบออกดอกอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทำความรู้จักอุปนิสัยใจคอของเขา แล้วก็เลี้ยงดูอย่างที่เขาชื่นชอบ ไปทำความรู้จักกุหลาบกันครับ เช่นเคยเลยนะครับ มือเย็นต้องขอขอบคุณท่านที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็ให้คำแนะนำมาว่าอยากให้มือเย็นได้ทำความรู้จักกับต้นกุหลาบ เราก็ไปทำความรู้จักว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ถือว่ามีหลายสายพันธุ์มากๆเลย หากไม่นับรวมสายพันธุ์ที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ แล้วก็สายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีการบันทึกไว้ก็มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดแล้วครับ จึงทำให้นักพฤกษศาสตร์จัดเขาเป็นหนึ่งวงเลยก็คือวงของกุหลาบหรือ Rosaceae นั่นเอง และกุหลาบที่เรากำลังคุยอยู่นี้ก็เป็นกุหลาบที่อยู่ในสกุลหรือจีนัสโรซาโดยคำว่าโรซานี้ก็เป็นคำในภาษาละตินซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกโรมันโบราณ มาจากคำว่า rhodon ซึ่งหมายถึงดอกไม้ แล้วก็จำเพาะเจาะจงไปที่ดอกไม้ที่มีสีแดง นั่นก็แสดงถึงกุหลาบนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วเราจะพบว่าสายพันธุ์ของกุหลาบที่เป็นสายพันธุ์แบบดั้งเดิม ก็จะมีชื่อชนิดพันธุ์แตกต่างกันไป ในที่นี้มือเย็นขออนุญาตเหมารวมหรือมัดรวมว่าเป็นชื่อพันธุ์ไฮบริดาเพราะว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์ออกไปแยกย่อยอย่าง มากมายเลยครับ กุหลาบตั้งต้นที่นำมาสู่การพัฒนาสายพันธุ์มาจนได้หลากหลายสายพันธุ์อย่างที่ท่านเห็น สายพันธุ์ดั้งเดิมส่วนใหญ่ก็มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียเรานี่เองครับ นอกจากนั้นแล้วกุหลาบดั้งเดิมหลายสายพันธุ์ก็มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปอเมริกาเหนือด้วย ตลอดจนยุโรปหรือแม้กระทั่งแอฟริกาทางด้านตอนเหนือของทวีป กล่าวคือกุหลาบส่วนใหญ่ที่เราพบในโลกนี้ก็จะอยู่ทางเขตขั้วโลกเหนือนั่นเองครับ รูปทรงต้นของกุหลาบก็มีหลากหลายมากๆ ตั้งแต่เป็นพุ่มเตี้ยๆพุ่มสูงรวมไปถึงเป็นไม้เลื้อยด้วยนะครับ หากเราจะจำแนกแยกแยะกุหลาบออกตามประเภท ของรูปทรงดอกแล้วก็เราสามารถที่จะแบ่งแยกย่อยกุหลาบออกเป็นหลายๆรูปแบบมากๆเลย เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือกุหลาบพันดอกใหญ่หรือกุหลาบก้านยาว อันนี้ดอกก็ใหญ่มากๆ นิยมใช้ปักแจกัน ขนาดที่ย่อมลงมาก็คือขนาดของกุหลาบดอกกลาง หรือเราเรียกว่ากุหลาบก้านขนาดกลาง ถัดลงมาก็จะเป็นกุหลาบดอกเล็กครับ จะมีลักษณะของก้านสั้น ต่อมาก็คือเป็นช่อ หรือเราเรียกว่า spray rose และสุดท้ายที่เอาอกเอาใจท่านที่เลี้ยงกุหลาบ แต่ว่าปลูกเลี้ยงแล้วไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยออกดอก ก็แนะนำให้เลี้ยงกุหลาบต้นสุดท้ายนี้ก็คือกุหลาบหนู ในส่วนนี้จะออกดอกง่ายแล้วก็เลี้ยงดูง่ายด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากเราจะแบ่งกุหลาบ ตามรูปแบบของดอกแล้ว หรืออย่างที่บอกไปก็คือขนาดของดอกแล้ว เราก็สามารถจะแบ่งแยกกุหลาบออกตามรูปแบบของสีดอก ด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มต้นตั้งแต่ดอกกุหลาบแบบสีเดียว แน่นอนครับก็จะมีหนึ่งสีหรือทุกๆกลีบดอกเลย ก็จะมีสีเพียงสีเดียวรูปแบบที่สองก็คือประเภท Multi Color ครับ ในหนึ่งดอกก็จะมีหลากหลายสี โดยดอกที่มีหลากหลายสีนี้ สีของดอกก็จะมีการแปลเปลี่ยนไปตามอายุการบานของดอกนั่นเอง รูปแบบที่สามหากจำแนกตามสีดอกก็คือ Bio Color ในหนึ่งดอกก็จะมีสองสี โดยกลีบด้านในก็มีหนึ่งสี กลีบด้านนอกก็มีอีกสีหนึ่ง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งก็คือ Blend Color ในส่วนของกลีบดอกด้านในก็จะมีมากกว่าสองสี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นฐานของกลีบดอกเนี่ยจะมีสีอ่อน แล้วก็บริเวณปลายกลีบก็จะมีสีเข้มมากขึ้นครับ และประเภทสุดท้ายเลยก็คือเป็นพวก Strip Color ในดอกพวกนี้ก็จะมีดอกหลากหลายสี โดยที่จะมีเส้นคาดหรือสีแถบคาดทำให้สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็สร้างความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับคำกล่าวหนึ่งที่กล่าวถึงกุหลาบว่ากุหลาบดีต้องมีหนามแหลมคมก็ไม่ผิดแต่ประการใดครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีการพัฒนากุหลาบบางสายพันธุ์ที่แทบจะไม่มีหนามแล้วก็ตาม แต่เสน่ห์ของกุหลาบก็อยู่ตรงส่วนของลำต้น ที่มีหนาม นอกจากนี้แล้วกุหลาบมีใบประกอบแบบขนนกปลายเดี่ยว ซึ่งในใบประกอบแบบขนนกที่เราเห็นนั้น ก็จะมีจำนวนใบย่อยที่อยู่ในช่อใบนั้นประมาณ ห้าถึงเก้า ใบโดยประมาณ แล้วก็ส่วนใบย่อยก็จะมีหยักแบบฟันเลื่อย บางทีอาจจะมีหนามเล็กๆด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้ในตอนที่เราจับก็ต้องควรจะระมัดระวัง อย่างมากเลยสำหรับหลายๆท่านที่เคยผิดหวังกับการปลูกเลี้ยงกุหลาบ เริ่มทำความเข้าใจอุปนิสัยของกุหลาบสักนิด เราจะปลูกเลี้ยงอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถจะลุ้นการออกดอก ของกุหลาบไปได้ตลอด เริ่มต้นจากการเข้าใจก่อนว่าเรามีกุหลาบที่มีหลากหลายสายพันธุ์ จะขึ้นเป็นต้นไม้พุ่มตลอดจนไม้เลื้อยก็มี แต่สิ่งที่กุหลาบมีเหมือนเหมือนกันและชอบเหมือนเหมือนกันเลยก็คือชอบแดด ยิ่งได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันและเป็นแสงแดดที่มีคุณภาพก็คือมีความเข้มของแสงมาก กุหลาบก็สามารถที่จะปรุงอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสงได้ในปริมาณมาก จะนำไปสู่การสะสมอาหารอยู่ในลำต้นแล้วก็ช่วยในการออกดอกได้เป็นอย่างดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นหากท่านมีพื้นที่ แล้วกำลังปลูกเลี้ยงกุหลาบอยู่แล้วก็ลองตรวจตราดูสักนิดว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันหรือไม่ แต่ถ้ามีพื้นที่ที่ไม่ได้รับแสงแดดเต็มวัน แต่ยังสนใจที่จะปลูกเลี้ยงกุหลาบอยู่ ก็ขออย่างน้อยให้มีช่วงแสงที่ได้รับเต็มๆสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็ยังพอที่จะปลูกเลี้ยงกุหลาบให้งอกงามดีได้ครับ แต่ถ้าไม่มีแสงแดดหรือมีพื้นที่ร่มรำไรไม่แนะนำเลยนะครับ จะไม่มีความสุขในการปลูกเลี้ยงกุหลาบเลย แต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันเทคโนโลยีก็ช่วยเราได้นะครับ ปัจจุบันมีไฟ แอล อี ดี ที่เลียนแบบแสงอาทิตย์ และสามารถจะเปิดไว้ได้ตลอดทั้งวัน ทำให้ทดแทน การได้มาซึ่งแสงอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากเขาจะเป็นพืชกลางแจ้งแล้วชอบแสงแดดมากๆแล้ว ในเรื่องของน้ำและความชื้นก็อยากได้น้ำและรักษาความชื้นให้ได้ดีมากๆ กุหลาบเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงพอสมควรเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้ในการรดน้ำลงไปให้กับกุหลาบนั้น หากเรารดน้ำลงไปครั้งเดียวต่อวัน ก็ควรจะต้องสามารถจะรักษาความชื้นในดินได้จนจรดเย็น แต่ถ้าหากเราไม่มั่นใจว่าตอนเช้ารดน้ำเพียงพอหรือเปล่า ในระหว่างวันเราก็อาจจะรดน้ำเติมลงไปก็ได้ เพิ่มเติมลงไปให้เขาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่สาระสำคัญของการปลูกเลี้ยงกุหลาบไม่ได้อยู่ที่ความชื้นในดินเพียงอย่างเดียว ความต้องการความชื้นสัมผัสในอากาศที่อยู่รายรอบกุหลาบนั้น ต้องการความชื้นสัมผัสสูงทีเดียวครับ ประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบเลย หลายๆท่านที่มีการปลูกเลี้ยงกุหลาบอย่างเป็นมืออาชีพ ก็มักจะมีการติดตั้งระบบการให้น้ำแบบอัตโนมัติ ทำให้ความชื้นสัมผัสในอากาศบริเวณของแปลงปลูกกุหลาบ มีความชื้นสัมผัสอย่างที่กุหลาบชื่นชอบครับ ด้วยคุณสมบัติการต้องการความชื้นทั้งในดินสูง และก็ความชื้นสัมผัสในอากาศสูงด้วย จึงทำให้วัสดุที่เราจะต้องเลือกใช้ในการปลูกกุหลาบนั้นจำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติหลายประการมากๆเลย เริ่มตั้งแต่ตัวโครงสร้างของดินจะต้อง ร่วนโปร่ง ทำหน้าที่ทั้งในการถ่ายเทอากาศแล้วก็ระบายน้ำได้ดี ซึ่งการสเปรย์น้ำลงไปน้ำก็จะเข้าไปอยู่ในช่องว่างต่างๆ หากตัวน้ำนั้นไม่สามารถที่จะระบายหรือไหลออกไปได้ ก็จะทำให้เกิดน้ำขัง แล้วก็มีโอกาสรากเน่าหรือโคนเน่าตามมานั่นเอง แต่ก็มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการที่เราปลูกหรือดูแลเขาเป็นไม้กระถาง หากต้องการให้แน่ใจว่าความชื้นในดินไม่ซึมขึ้นมา รวมไปถึงในกระถางนั้นระบายน้ำได้ดี ถึงแม้ว่าด้านล่างของกระถางจะมีรูพรุน เพื่อที่จะระบายน้ำอยู่แล้ว แต่ให้แน่ใจเราก็อาจจะหาอิฐหรือหินมาหนุนกระถางไว้ให้ลอยสักนิดนึง ก็จะทำให้แน่ใจได้ว่าน้ำมีโอกาสระบายได้ดีครับ คุณสมบัติที่จำเป็นมากๆเลยของดินที่ใช้ในการปลูกกุหลาบ ก็คือเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุ จะไปส่งเสริมให้เกิดโครงสร้างของดินที่ดีร่วนซุย แล้วก็จะมีธาตุอาหารที่สามารถจะปลดปล่อยออกมาเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของกุหลาบได้นั่นเองครับ นอกจากจะชื่นชอบวัสดุปลูกที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆแล้ว กุหลาบก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าเราสามารถจัดการให้ พี เอช ของดิน หรือคุณสมบัติของดินมีความเป็นกรดอ่อนๆ ประมาณสัก หกถึงหกจุดห้า โดยประมาณ ซึ่งในที่นี้อาจจะมีการปรุงดินไว้เป็นระยะเวลานาน แล้วก็เติมซัลเฟอร์ หรือเติมกำมะถันผงลงไปคลุกเคล้า แล้วก็ต้องทิ้งเป็นระยะเวลาหลายๆเดือนเลยนะครับ แล้วก็นำมาตรวจสอบว่าเขามี พี เอช เพียงพอหรือยัง ค่อยนำไปใช้นะครับ หกถึงหกจุดห้า นะครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราไม่สามารถจะปรุงดินให้มีความเป็นกรดได้มากขนาดนั้น ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าดินส่วนใหญ่ที่เราปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุลงไปในจำนวนมากๆ ก็มีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะมี พี เอช ถัดมาทาง หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า โดยประมาณอยู่แล้วครับ จากคุณสมบัติของดินที่กุหลาบต้องการนี้เอง ในขั้นตอนที่เราซื้อกุหลาบมาจากร้านค้า เราจะพบว่ากุหลาบส่วนใหญ่นั้นจะถูกปลูกมาโดยวัสดุปลูกที่เป็นแกลบดิบ ซึ่งมีการหมักแล้วก็มีการย่อยสลายตัวเหมาะกับการเจริญเติบโตของเขาในระยะหนึ่งอยู่แล้ว ที่บอกว่าเหมาะกับการเจริญเติบโตของกุหลาบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นวัสดุปลูกที่เหมาะมากๆเลยครับในการที่จะเพาะเลี้ยงกุหลาบขายเป็นการค้า มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีคุณสมบัติพอจะให้รากของกุหลาบยึดจับไว้สักระยะหนึ่งในการที่จะผลิตเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้า ด้วยเหตุนี้พอเรารับหรือเราซื้อกุหลาบมาไว้ที่บ้านเรา เราก็ควรจะทำเป็นเรื่องแรกเลยก็คือการไปย้ายกระถางปลูกหรือย้ายออกจากถุงปลูกแล้วก็ปลูกลงไปในกระถางจริง เพื่อให้สามารถที่จะดูแลรักษาต่อไปได้โดยง่าย รวมไปถึงการที่จะไปเพิ่มตัวอินทรีย์วัตถุหรือวัสดุปลูกที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต และส่งเสริมการออกดอกของเขานั่นเองครับ เราจะใช้วัสดุปลูก โดยการปรุงขึ้นมาใหม่จากดินปลูกหนึ่งส่วน อินทรีย์วัตถุในที่นี้อาจจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน หรือแม้ถ้าได้มูลไก่มาก็จะเยี่ยมมากๆเลย อีกส่วนหนึ่งที่เราใช้เป็นอินทรีย์วัตถุประกอบกันไปด้วยทำให้วัสดุปลูกนั้นโปร่ง มีการระบายน้ำที่ดีขึ้น เราก็ใช้แกลบดิบ ที่มีการหมักย่อยสลายแล้วนะครับ มาเป็นวัสดุปลูกครับอีกหนึ่งส่วน ต้นที่ผมได้มาก็คือยังจะมีดอกออกไปอีกสักระยะหนึ่ง เราก็ใช้สูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก นะครับ เติมลงไป จากนั้นก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็วครับ เราก็ปรุงวัสดุปลูกไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เราจะไปจัดการกับวัสดุปลูกที่ติดมากับตัวต้นกุหลาบก่อนนั่นเองครับ กุหลาบที่เราซื้อมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปลูกลงในดิน แล้วก็ก่อนจะขายนะครับ ก็ขุดลงมา แล้วก็ใส่ในถุงชำแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกที่นิยมใช้ก็จะเป็นแกลบดิบ ในขั้นตอนของการถอดกระถางก็ให้ท่านเอากระบะที่เราใช้ในการปรุงดินปลูกเมื่อสักครู่นี้วางไว้ข้างล่างก่อนนะครับ เราก็พบว่าจะมีการหลุดร่วงของ วัสดุปลูกเนี่ยเยอะเลยนะครับ อ่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าผมปล่อยออกมาก็หลุดร่วงเลย แล้วรากก็จะเดินลงข้างล่างแบบนี้เห็นไหมครับ เนาะถ้าเกิดเราปล่อยเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือให้เราพยายามเอาวัสดุปลูกเดิมแบบนี้นะครับออกให้ได้หมดเลย นะครับเขาจะช็อกในระยะแรกสักนิดหนึ่งก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นะเราก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้แหละนะครับเอาให้ได้ออกให้มากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปฝืนมากนะครับเอาแบบนี้พอเนาะในส่วนใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีดินที่ติดอยู่กับบริเวณส่วนรากนะครับเราปล่อยเขาไว้เราก็จะนำส่วนนี้ไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาคลุกเคล้าดินนะครับให้เข้ากัน การดูแลในการออกดอกของกุหลาบก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใด ต้องไปทำความเข้าใจว่าในแต่ละระยะในการเจริญเติบโตของกุหลาบนั้นก็มีความต้องการแตกต่างกันไปครับโดยในระยะที่กุหลาบยังไม่มีการสร้างดอกนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องคำนึงถึงมากๆเลยก็คือการพยายามไปตัดแต่งทรงพุ่ม พยายามทำให้ทรงพุ่มที่มีกิ่งเล็กๆเนี่ยพยายามลิดเอาออกให้หมดให้เหลือแต่เพียงกิ่งกระโดงหรือกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นี่คือกิ่งที่มีคุณภาพและจะส่งเสริมการออกดอกได้ดีและมีดอกขนาดใหญ่ ซึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถจะตัดแต่งกิ่งให้ดูโล่งก็จะลดโอกาสในการสะสมโรคและแมลงได้มากๆเลยครับในช่วงที่กุหลาบยังไม่มีดอกเราจะต้องส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะแตกยอดอ่อนแดงๆแบบนี้ให้ได้อย่างต่อเนื่องถ้าเมื่อไหร่เราเห็นยอดอ่อนแดงๆแบบนี้ออกมานั่นแสดงให้เห็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้ดอกแล้วนะครับในระยะที่เราต้องการให้เขาออกยอดใหม่นี้ จึงจำเป็นที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยการเติมปุ๋ยลงไปครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าได้มูลไก่มาแล้วก็ ใช้ประมาณสักหนึ่งกำมือเลยนะครับแล้วก็โรยลงไปด้านบนจะพรวนหรือไม่พรวนก็ได้โรยลงไปนะครับปุ๋ยอย่างที่สองก็คือปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 ก็จะเป็นสูตรที่มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียม ในปริมาณที่เท่าๆกันเนื่องจากในระยะการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบแล้วก็ยอดนั้น เป็น ช่วงที่มีการใช้ธาตุอาหารเหล่านี้จำนวนมากแล้วในดินที่เรา ปรุงไว้ก็มีโอกาสที่จะ ขาดหรือบกพร่องไปในกระถางแปดนิ้วหรือสิบนิ้วเราก็ใช้ประมาณสักหนึ่งหรือสองหยิบมือโรยลงไปที่บริเวณโคนต้นการเติมลงไปก็จะทำให้แน่ใจได้ว่ากุหลาบนั้นมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการไปสร้างการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบแล้วก็ยอดแดงๆแบบนี้ที่เราต้องการในระยะต่อมาเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนสีของใบเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็มีขนาดใบที่ใหญ่ขึ้น พร้อมกันนั้นเริ่มจะเห็นตาดอกเริ่มออกมาทำงานแล้วโดยการสร้างเป็นตุ่มเล็กๆนั่นแสดงให้เห็นว่าดอกเริ่มจะมาแล้วนะครับ เราก็ทำการใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก ซึ่งเป็นสูตรที่ช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการออกดอก รวมไปถึงในการบำรุงดอกที่กำลังออกอยู่ด้วย เราก็เติมลงไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง หยิบมือเช่นเดียวกันนะครับ เติมลงไป แต่เดี๋ยวก่อนอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ สิ่งที่มือเย็นใช้มาตลอดระยะเวลา แปด เดือนแล้วก็ทำให้กุหลาบออกดอกอย่างสม่ำเสมอ ก็คือหมั่นให้ปุ๋ยทางใบด้วยปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดสูตรเร่งดอก ซึ่งจะใช้ปุ๋ยสูตรธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะครับ ก็ควรจะเป็นปุ๋ยทางใบที่มีธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองอยู่ในสูตรของปุ๋ยนั้นด้วย เราสามารถจะฉีดพ่นได้บ่อยเลยนะครับ ทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันก็ฉีดพ่นทีหนึ่ง ผสมในอัตราข้างฉลากอย่าใช้ในอัตราส่วนที่เข้มข้นมากเกินไป เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับใบได้นั่นเองนอกจากนี้แล้วหากท่านประสงค์จะใส่ปุ๋ยเคมีก็ขอให้ใส่ในปริมาณที่น้อยนะครับในแต่ละครั้งแล้วก็ใส่ห่างกันทุก สิบห้า วัน สูตรปุ๋ยที่นิยมกันก็คือเป็นไนโตรเจนประมาณ หนึ่ง ส่วน แล้วก็ตัวฟอสฟอรัสประมาณครึ่งส่วน และโพแทสเซียมประมาณ หนึ่ง ส่วนครับ สูตรปุ๋ยละลายเร็วที่นิยมใส่กันก็คือสูตร สิบสี่ เก้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบเอ็ด เก้า ยี่สิบสี่ รวมไปถึงการใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดในการที่ฉีดพ่นทางใบทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน รับรองเห็นดอกแน่นอนครับ การดูแลประการต่อมาและเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งต้องดูแลกุหลาบอย่างสม่ำเสมอเลยก็คือการตัดแต่งกิ่ง รวมไปถึงการปลิดใบที่เป็นโรคหรือเป็นใบที่มีอาการเข้าโจมตีของเชื้อโรคต่างๆ จนเกิดอาการเหลืองไหม้ต้องทำการปลิดหรือเอาเขาออกด้วย นอกจากนี้แล้วการที่เขาออกดอกแล้วก็มีการร่วงโรย เราก็ควรจะต้องทำการตัดแต่งดอกออกด้วย ยิ่งเราตัดแต่งดอกที่ออกมาแล้วแล้วก็ร่วงโรยเร็วเท่าไหร่ ต้นก็มีโอกาสที่จะสร้างยอดแดงใหม่เร็วเท่านั้น อย่าทิ้งไว้อย่างที่มือเย็นพยายามจะทิ้งไว้ให้ทุกท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับ เรื่องเหล่านั้นห้ามทำโดยเด็ดขาดเลย เจอดอกที่ร่วงโรยเมื่อไหร่ เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งในทันทีเลยครับ ซึ่งหากท่านมีต้นกุหลาบในปริมาณที่มาก สิ่งหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือตัดเข้าไปใช้งาน ปักแจกันด้วยนะครับ อย่าเอาไว้แต่เพียงปลูกประดับไว้ในต้นเพียงอย่างเดียว เมื่อเราตัดดอกเขาออกไปใช้งานเร็วเท่าไหร่ ตาข้างที่อยู่ถัดลงไป ที่ได้รับอิทธิพลของฮอร์โมนไปข่มอยู่ไม่ให้เขาชูดออกมาได้ ก็จะปราศจากอิทธิพลที่ส่งลงไปข่มเขา การที่เราตัดยอดนี้ออกไปทำให้ฮอร์โมนที่ยอดส่งมาข่มตาข้างหมดไป เราก็จะเห็นได้ว่าตาข้างก็พร้อมที่จะพัฒนาออกมาเป็นกิ่งใหม่แล้ว และเมื่อฮอร์โมนหมดไปนะครับ เขาก็พร้อมที่จะสร้างยอดแดงแบบนี้ออกมา นี่คือหนึ่งยอดแดงที่ต่อไปก็จะพัฒนาออกมาแล้วก็จะกลายมาเป็น ดอกตุมๆเล็กๆพร้อมที่จะออกดอกให้เราหนึ่งยอดแดงคือหนึ่งดอกใหม่นะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับการดูแลประการสุดท้ายที่จะต้องให้ความใส่ใจมากๆเลย ก็คือเรื่องโรคและแมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุหลาบเป็นต้นไม้ที่มีโรคประจำตัวของตัวเองแล้วก็จะถูกโจมตีอยู่อย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าท่านจะดูแลเขาดีเพียงใดก็ตามโอกาสที่จะถูกโจมตีโดยเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในอากาศก็มีโอกาสสูงเลยครับแต่เราก็สามารถจะจัดการได้เราไปทำความรู้จักโรคบางโรคที่มักจะเกิดกับกุหลาบอยู่เป็นประจำเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนนี้ก็คือใบจุดสีน้ำตาลนะครับเราก็จะเห็นว่าการเข้าทำลายของเชื้อราก็จะนำไปสู่อาการแห้งตายของเนื้อใบ แล้วก็จะลุกลามกระจายไปในที่สุด ในขณะที่อีกโรคหนึ่งที่เป็นโรคประจำของกุหลาบก็คือใบจุดดำซึ่งจะมีอาการที่แตกต่างกัน ก็คือจะมีจุดสีดำอยู่ตรงกลางนะครับเหมือนหยดหมึกสีน้ำตาลหรือสีดำที่เราหยดลงไปบนกระดาษจะมีการผ้าเลือนของขอบแผลแล้วก็จะมีสีเหลืองๆแบบนี้นะครับสีเหลืองๆที่อยู่ได้รายรอบจากนั้นก็จะลุกลามกระจายแพร่ไปแล้วก็เหลืองหลุดร่วงในที่สุดวิธีการที่เราเจอกิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราไปปลิดลงแบบนี้เลยจะหลุดง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เป็นจุดใบสีน้ำตาลนี่นะครับเราก็ปลิดลง เจอที่ไหนปลิดออกตรงนั้นเลยครับพยายามทำให้กิ่งโล่งๆไว้นะโรคทั้งหมดที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็ส่งผลโดยตรงกับกุหลาบครับจะทำให้เขาสูญเสียพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงของใบไป เราต้องช่วยเขาเอาออกนะครับแล้วก็เนื้อใบจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วการปลิดออกแล้วก็ทำลาย ดีมากที่สุดแล้วครับสำหรับเรื่องของการใช้สารเคมี ก็เอาไว้ถ้าเป็นหนักจริงๆค่อยทักถามมือเย็นมานะครับแมลงที่เข้าทำลายแล้วก็เป็นศัตรูไม้เบื่อไม้เมากับกุหลาบก็มีหลากหลายมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วงชนิดหนึ่งซึ่งได้รับเกียรติว่าเป็นด้วงกุหลาบทำการกัดกินดอกอ่อนๆแล้วก็ยอดอ่อนเป็นที่โปรดปรานของเขามากเลยครับถ้าเจอก็จับออกนะครับต่อมาศัตรูอีกตัวหนึ่งที่เข้าทำลายดอกเช่นเดียวกันก็คือหนอนเจาะดอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะตุมๆแบบนี้ แล้วพอเขาเจาะเข้าไปนะครับทำให้ดอกที่บานออกมานั้นเสียรูปไปเลยนะครับแล้วก็กลีบดอกไม่สวยงามนอกจากนี้แล้วก็จะมีเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟแล้วก็แมลงหวี่ขาวที่เข้าทำลายตัวใบแล้วก็ยอดอ่อนๆโดยจะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงโดยเฉพาะเพลี้ยอ่อน เขาจะมาพร้อมกับมดนะครับถ้าเมื่อไหร่เราเห็นมดที่ขึ้นอยู่บนกระถางเนี่ยอย่าลืมพลิกเข้าไปดูใต้ใบหรือยอดอ่อนๆด้วยว่ามีเพลี้ยอ่อนเข้าไปทำลายไหมพอเพลี้ยอ่อนเข้าไปดูดกินมากๆนะครับก็จะเหลืองแล้วก็หลุดร่วงไปในที่สุดสำหรับเพลี้ยไฟนอกจากจะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบแล้วก็จะทิ้งร่องรอยไว้ด้วยจะเป็นฝ้าขาวจุดๆๆเต็มไปหมดตามผืนใบเลยครับนั่นแสดงให้เห็นถึงร่องรอยของการถูกเพลี้ยไฟเข้าทำลายในที่นี้ถ้าหากถูกเข้าทำลายในปริมาณที่มากอาจจะต้องใช้สารเคมีบางประเภทนะครับที่เป็นสารเคมีดูดซึมโรยลงไปก็จะทำให้เพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนแล้วก็แมลงหวี่ขาวนั้น หายไปได้ครับ การเลี้ยงดูกุหลาบจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนัก แต่ถ้าหากเราเข้าใจอุปนิสัย ของกุหลาบว่าเป็นต้นไม้ที่ เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แดด เราก็นำเขาไปวางไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแดดเต็มวัน ประการต่อมาก็คือในเรื่องของวัสดุปลูก กุหลาบต้องการดินปลูกที่มีคุณสมบัติของอินทรีย์วัตถุอย่างอุดมสมบูรณ์ ดินโปร่งร่วนระบายน้ำดี ก็จะลดโอกาสที่ทำให้กุหลาบนั้นเกิดอาการเสียหายจากการเน่าบริเวณรากหรือแม้กระทั่งบริเวณคอดินด้วยก็ตาม นอกจากนี้แล้วการเลี้ยงดูกุหลาบต้องเข้าใจระยะในการเจริญเติบโตของกุหลาบด้วยว่ากุหลาบจะออกดอกได้เมื่อมีการสะสมอาหารในต้นอย่างเพียงพอ ด้วยเหตุนี้ในระยะที่กุหลาบมีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบและยอด เราก็เติมปุ๋ยละลายช้าและปุ๋ยคอกลงไป เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของกุหลาบในส่วนของกิ่งก้านใบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยสูตร สิบสาม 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 เติมลงไปเลย และพยายามส่งเสริมหรือเก็บรักษากิ่งกระโดงที่มีลักษณะเป็นกิ่งก้านใหญ่แบบนี้ ไว้อย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นกิ่งที่จะส่งเสริมให้เกิดการออกดอกสำหรับกิ่งเล็กๆที่อยู่ภายใน แล้วก็เป็นการสั่งสมโรคและแมลงเป็นไปได้ก็ให้เด็ดออกเลยครับ ในระยะที่กุหลาบเริ่มยิ่งเราทำให้กุหลาบมียอดแดงมากขึ้นเท่าไหร่ นั่นแสดงให้เห็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็นดอกแล้ว เมื่อเราเริ่มเห็นดอกตุมๆ เราก็เติมปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก ลงไป รวมไปถึงฉีดพ่นปุ๋ยทางใบที่เป็นสูตรเร่งดอกบวกกับธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมลงไปด้วย จะยิ่งทำให้กุหลาบแข็งแรงในระยะยาว แล้วก็ออกดอกได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเห็นดอกเขาแล้วก็ไม่ใช่หยุดให้ปุ๋ยเลยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเติมปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หก ลงไปด้วย นอกจากนี้แล้วเมื่อเราเห็นดอกเขาแล้วร่วงหล่นหรือร่วงโรยไปก็รีบที่จะตัดดอกของเขาออกในทันที เพราะยิ่งเราตัดดอกออกไปรวดเร็วมากขึ้นเท่าใด โอกาสที่เขาจะแทงยอดใหม่ออกมาทดแทน ซึ่งหนึ่งยอดก็คือหนึ่งดอก ยิ่งมียอดใหม่ เราก็จะได้ดอกใหม่ด้วยนั่นเองครับ สุดท้ายก็คือเรื่องโรคและแมลงครับ เป็นสิ่งที่คู่ตัวกับ กุหลาบเลย เราสามารถเลี้ยงเขาได้อย่างมีความสุข เมื่อเจอเมื่อไหร่เราก็เด็ดหรือปลิดออกหรือจับออก เพียงเท่านี้กุหลาบเราก็งดงามสวยงาม แล้วก็มีระบบนิเวศที่ดีด้วย ครับผม หากท่านดูมาถึงตอนนี้มือเย็นต้องขอขอบคุณท่านที่แนะนำมือเย็นมาว่าอยากจะรู้จักกับต้นกุหลาบ แล้วก็รอคอยคลิปนี้มานานหลายๆเดือนเลยนะครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าจะต้องทดลองทำแล้วก็ปลูกเลี้ยงจนแน่ใจแล้วว่าวิธีการนี้บอกทุกท่านไป แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างได้ผลแน่นอน ยืนยันว่าทุกเคล็ดลับที่เล่าให้กับทุกท่านฟัง มือเย็นทำตามนั้นจริงๆ แล้วก็จะได้ผลออกมางอกงามแบบนี้เลยครับ การปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขเริ่มต้นที่เราทำความเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆนะครับ ซึ่งสาระดีๆแบบนี้มีเป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอ เชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้และอยากจะดูแลเขาอย่างเข้าใจอุปนิสัยของเขา ก็กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และนอกจากนี้แล้วหากท่านอยากจะรู้ว่ามือเย็นอัพคลิปใหม่ๆหรือยัง ก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อญาติสนิทมิตรสหายที่รักและชื่นชอบกุหลาบก็แชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและกุหลาบต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เลี้ยงกุหลาบไม่ยากเลยนะครับ สวัสดีครับ